สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวเล่ก็กำลังนั่งรถไปเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สาวเล่บ่ได้ออกข้างนอกเด้อพี่น้องค่ะ สาวเล่ก็กำลังนั่งรถไปซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดอยู่บริษัทเด้อพี่น้องเด้อ สาวเล่ก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าระยะทางหม่องสาวเล่พักมา หม่องบริษัทที่สาวเล่เฮ็ดงานเนาะค่ะ ว่ามันไกลขนาดใด แต่สาวเล่สิลงซื้อกับข้าวกับน้ำก่อนเด้อค่ะเด้อ ก็ซื้อข้างทางนี่ล่ะพี่น้อง มีหยังก็กินอันนั้นล่ะค่ะ มาเบิ่งนะค่ะ ว่ามันมีหยังแน่เนาะพี่น้อง กับข้าวเพิ่นก็ขายบ่แพงพี่น้อง 20 25 นี่แหละค่ะ
20 บาท 25 บาทเลยจ้า
ลุง อันนี้อะไรนี่
อันนี้ลาบปลาดุกครับ อันนี้ซุปมะเขือครับ ข้าวผัดกะเพราครับ ผัดกะเพราหมูนะครับ
ถุงเท่าไหร่ลุง
20 บาทครับ อันนี้ ข้าว 5 บาท
นี่แหละพี่น้อง ถุงละ 20 นะคะ กับถุงใหญ่อยู่นะคะ
ข้าว 5 บาทครับ
ก็สิมีปลาทอด
อันนี้ 25 บาทครับ อันนี้
ปลานิลทอดพี่น้อง ปลานิลทอด อันนี้ด้วยลุง ค่ะพี่น้อง หลังจากที่ซื้อกับข้าวแล้ว สาวเล่ก็สิเดินทางต่อไปอีกนะพี่น้อง ก็บ่ไกลปานใดเนาะค่ะ สิประมาณ 2-3 โลนี่แหละพี่น้อง กับหม่องพักนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ชีวิตประจำวันของสาวเล่เนาะพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็บ่มีหยังพี่น้อง นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็เตรียมโตไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ ก็สู้ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง กับส่วนมากก็สิมีแต่คนอีสานเนาะค่ะ ที่เขามาเฮ็ดงานในกรุงเทพฯ หาเงินหาทองเนาะค่ะ เพราะว่าผู้ใดก็ดิ้นรนสู้ซุคนเนาะพี่น้อง ถ้าบ่สู้ก็สิบ่ได้เงินไปใช้ในชีวิตประจำวันของเจ้าของเนาะค่ะ สาวเล่ก็สิแวะซื้อกาแฟก่อนเด้อพี่น้อง แวะร้านค้ามีแต่แนวซื้อจ้ะพี่น้อง มันขอกันกินบ่ได้ดอกค่ะ บ่คือบ้านนอกคนอีสานเฮาเนาะค่ะ ผักหมี่สี่ใบก็ขอกันกินได้เนาะค่ะ อยู่แถวบ้านนอกเฮา อันนี้เฮาต้องซื้ออย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ในกรุงเทพจ้ะ สาวเล่ก็สิแวะซื้อกาแฟก่อนเด้อค่ะเด้อ แม่เอากาแฟสองป๋อง เอาแมวแดงให้จักห่อแหน่ นี่แหละค่ะร้านค้าเนาะค่ะ จ้า หลังจากที่ซื้อกาแฟแล้วก็สิเดินทางต่อไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็อีกบ่ไกลค่ะ ก็สิฮอดแล้ว มันก็สิมีสองเส้นนะพี่น้อง ทางมาบริษัทค่ะ อันนี้สาวเล่ออกถนนใหญ่มา แต่ก็เข้าซอยมาแล้วเนาะค่ะ ผู้ออกข้างนอกเพิ่นก็ออกข้างนอกเนาะค่ะ แล้วแต่เพิ่นสิจัดงานเฮาออกไปพี่น้อง งานนอกก็ทั่วกรุงเทพฯ พุ้นล่ะค่ะ สาวเล่ก็กำลังเดินทางเข้าบริษัทเนาะค่ะ จ้ะพี่น้อง ก็ใกล้สิฮอดแล้วเด้อค่ะเด้อ ก็สาวเล่ก็ไปเส้นถนนใหญ่เข้าซอยมา มันก็สิมีเส้นหลังอีกเส้นหนึ่งนะพี่น้อง เส้นหลังนี่ก็สิฮอดง่าย ฮอดเร็วก็สิประมาณ 2 โล 3 โลล่ะพี่น้องฮอด แต่ว่าโค้งไปข้างหน้าสาวเล่ไปซื้อกับข้าวเนาะค่ะ ก็สิไกลแน่ ประมาณ 4-5 โลได้เนาะค่ะ สาวเล่ไปเฮ็ดงานในกรุงเทพฯ พี่น้องเอ้ย ไปหม่องใดก็พ้อแต่คนอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ แต่เพิ่นก็บ่ลืมถิ่นลืมไอ้ความเป็นอีสานเนาะค่ะ เห็นทักทายกันพี่น้อง คนอีสานทักทายกันค่ะ เห็นก็ถามข่าวถามคราวว่าอยู่บ้านใด อยู่จังหวัดใดเนาะค่ะ คนอีสานบ้านเฮาก็สิเป็นประเพณีของเฮาเป็นแบบนี้เนาะค่ะ สาวเล่ก็คิดฮอดบ้านอยู่พี่น้อง มื้อนี้บุญข้าวสากเนาะพี่น้อง ผู้ใดไปได้เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอลงได้เด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นประเพณีบ้านเฮาเนาะค่ะ กันหลายๆ จังหวัดเนาะค่ะ ที่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดบุญข้าวสากเนาะพี่น้อง ซึ่งบ้านสาวเล่อยู่ขอนแก่นเนาะค่ะ สาวเล่ก็เฮ็ดบุญข้าวสากคือกันเนาะค่ะ ก็ฮอดแล้วเด้อพี่น้อง ฮอดบริษัทแล้วค่ะ นี่ล่ะค่ะ บริษัทที่สาวเล่เฮ็ดงานนะคะ มื้อนี้สาวโอเล่สิได้เฮ็ดอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละค่ะที่เพิ่นรื้อมาแล้ว หรือว่าเพิ่นเตรียม ก็สิประมาณนี้นะพี่น้องเด้อ นี่แหละค่ะ เพิ่นก็สิเอามากอง มาทาสี มาเฮ็ดใหม่นะพี่น้อง ก็สิมีคนงานที่เพิ่นอยู่ประจำของโกดังเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ก็ฮอดแล้วนะค่ะ ก็ส่ำนี่แหละเด้อค่ะเด้อ
โอ้ย ลืมไปไงอ่ะ
ส่ำนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ